เอาละฮะ เรามาอยู่กับ Little Nightmares ภาค3เอ้ย ไม่ใช่สิ part ที่3แล้วนะครับ ซึ่ง part ที่แล้วเราโดนคุณลุงเนี่ย ไล่ล่าเราจนมาอยู่ในห้องสมุดนะครับ เราก็ไปต่อกันเลย ไปต่อกันเลย ไปครับ ลุยครับ กลับมาถึงจุดเซฟของเรา โดดครับ สวยครับ คุณลุงมาอีกแล้วเหรอ ผมเพิ่งเปิดมาจนคลิปจะมาอีกแล้วเหรอครับคุณลุง อุ๊ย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 ผมว่ามาละ มาละ มาละ หนังสือหล่นอย่างนี้มาละ อุ๊ยเปิดมาก็เจอคุณลุงเลย ผมต้องเดินตามแกไหมอย่า อย่า อย่า เฮ้ย หาอะไรอ่ะ คุณลุงหาอะไร ยังไม่เห็นผมเลย ไม่มีตกอ่ะ ของไม่มีตก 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 สเตลแบบ 100% 100% 100% ครับ เอา ไม่มี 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 ทีวีดังเองครับลุง อ้า โอ้โหอุตส่าห์จุกแบบ100% พลาดเฉย โอ้เมื่อกี้ผมโทษทีครับผมเผลอหลับเนี่ยเผลอหลับในห้องเรียนนะ ขออนุญาตลงโทษนะครับ อะไรอะ ขออนุญาตเปิดทีวีดูนะฮะ เหมือนจะว่าเหมือนเราจะฝันเจอว่าเราเปิดทีวี รอ สวยครับ สวยครับคุณดูการ์ตูนต่อไปนะ ผมไปก่อนละเจอกัน อุ้ยผมต้องวิ่งไกลขนาดนี้เลยเหรอ สวยครับ คุณลุงมาแล้วครับ ไปแล้วครับคุณลุงเจอกัน อุ้ย อ้าว โอ้โหหน้าดำเลยไอรอนฉีดนะฮะ สงสัย เผื่อหลับอีกหน่อยเลยเอ๊ะใช่ไหมเราหลับอีกแล้ว ไม่น่าเลยวะมุกนี้เล่นเยอะไปแล้วนะ เผื่อหลับเนี่ย แล้วเราไปไงอะ นี่ไง ไม่ได้ครับ ชิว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  ระดับ200 IQ เฮ้ยไม่ใช่2 ล้าน ผมไม่ใช่คนธรรมดาครับ อะไรแบบนี้ชิวอยู่แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บเป็นไงเป็นไงเป็นไง ชิวครับ ครับครับไม่ใช่ครับต้องใกล้กว่านี้ครับ สวยครับ ผิดครับผิดครับ มันต้องใช้เวลาเดี๋ยวนะแบบของพวกนี้มันต้องใช้เวลา แต่คนที่ใช่อ่ะไม่ต้องใช้ไม่ต้องพยายามสวย เสียงใครขันน็อตอีกแล้วน่ะ เสียงลมแหละคงไม่ใช่เสียงคนกรีดหรอก ลม สวยครับไปต่อครับ อุ้ย เอาน้องหนู น้องหนูทำไมทำแบบนี้น่ะลูก มีคนตกใจนะ น้องหนูนะ ไม่น่าเลยนะ ไม่มีครับไม่มี หนูหนูหนู คุณลุงก็ได้ยินอยู่ว่าเสียงหนูไม่ใช่เสียงคน ถ้าเสียงคนอะคงมีเสียงวิ่งไปแล้ว ใช่ไหม ชัวร์เลยชัวร์เลยแน่แน่แน่หนูอีกแล้วเห็นปะ โอ้ย ดูดีจับท่อใหญ่เลย อย่าบอกนะ จังหวะจับท่อให้วิ่งอ่ะสวยครับ เอา อุ้ยวิ่งไปซะด้วย แหม บางทีมันก็สไลด์บางทีมันก็ไม่ได้สไลด์ให้ผมนะ เอ้า ฮะ ผมต้องทำไงอ่ะ ไปดึงเหล็กเหรอ ต้องไปดึงเหล็กปะ ดูมือเขาดิ เหมือนเห็นอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนรู้อะรู้เยอะอะคุณลุงรู้เยอะอะ รู้เยอะเกินไปแล้วอะ ใช่ไหมเนี่ยรู้เยอะไงรู้เยอะไงเราอะเรารู้เยอะเกินอะ อุ้ย จริงด้วย คุณลุงแขนขาดนะแขนขาดนะคุณลุง คุณลุงแขนขาดนะ เหลืออีกอันเหรอ คุณลุงแขนจะขาดเอานะครับ แขนจะขาดเอานะครับคุณลุง ผมเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ ผมอุตส่าห์เป็นเด็กดีผมไม่อยากทำลุงเลยแต่ถ้าลุงแถวบ้านก็ไม่แน่นะ ถ้าลุงแถวบ้านเนี่ยไม่แน่นะ เอาละครับจังหวะนี้บินไปแล้วดึง สวยครับ ผมเตือนคุณลุงแล้ว แต่คุณ ลุงไม่เชื่อผมแล้ว เขาโกรธมากครับ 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 ไม่รู้ว่าเขาโกรธผมหรือเขาเจ็บไม่รู้มืดมากครับขออนุญาตเปิดไฟนะ อ้าว อ๋อตัด cutscene ไปแล้ว เนี่ย achievement อะ คุณลุงก็ฝืนไง ก็โดนผมไปดิ อยู่มานานเกินไงผมบอกแล้วว่าอย่าอยู่นาน ขออนุญาตเปิดไฟครับ ไปต่อกันเลยนะ เมื่อไหร่เราจะเจออาจีอะ เออ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบนะเกือบละดีดีที่แบบ ไหวพริบดีไง2 ล้านไอคิวอย่างนี้แหละแบบทุกอย่างดีไปหมดอะ ทางซ้ายเออได้ เขาส่งของเหรอ เหมือนเราจะมาอยู่อีกตึกแล้วหรือเปล่า มีใครอยู่ในถุงหรือเปล่า เอ้ยนี่ไงเรากินได้ไหมแบบ กินเลยกินเลยกินกินจะได้ไม่หิว จะได้ไม่หาไปกินของอย่างอื่นในแบบติดกับดักเขาอีกแหละ ว้าว ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณไม่โดดเกาะ เราจะตกแน่ๆนะครับผมไปดูมาแล้ว นี่ไง เรา โอ้สุดยอดจริงๆเลย อ๋อนี่ไงเราข้ามไปแล้วโอ้โหมันเป็น ตะขอไว้ ส่งของ นั่นคืออะไรอะเชฟเหรอ อุ้ย เหมือนเราจะมาที่ใหม่แล้วครับ โย่ นี่ไงหิวอีกแล้ว บอกให้กิน ไอ้สีแดงๆเมื่อกี้ลูกชิ้นหรือเปล่าไม่กินไงเราฝืนไง เอ๊ะ เลี่ยงได้เลี่ยงนะเลี่ยงเลี่ยงหิวอีกแล้ว อุ้ยติดกับดักด้วย แล้วมาติดกับดักจังหวะหิวไง อย่าบอกนะ อย่านะ นี่มันก็โรงอาหารทำไมเราไม่ไปหากินอย่างอื่นอ่ะ ไม่เอานะ อื้อหือชัดเจน รู้เลยว่าชัดเจนครับเห็นหนูอย่างนี้ หิวข้าวอย่างนี้ จะรออะไรครับกินกับดักดิ เฮ้ยไม่เอา ไปกินอย่างอื่นดิมิ สงสัยเราต้องทำ โอ้ my god เลือดหนูมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย เช็ดปากได้ไหม แบบเช็ดปากอะ หนูทำอะไรลูก ดูดิ หนูทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเราก็หน้าขาวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็กินหนูนะนะหนูนะ เออ ดูดิ น้องหนูเขาเป็นอาหารเราไปแล้วอ่ะ เราไม่ยอมแกะถุงกินไงเนี่ย ที่นี่เหมือนจะเป็น ห้องเก็บของอะไร สักอย่าง ผมว่าชัวร์เลยเนี่ย 100% 100% ดันบันไดครับ ดันบันได ดันบันไดครับ ดันบันไดครับ ไม่ใช่เนาะ เอาสงสัยต้องดึงไงดึง ไม่ใช่ อ๋อผลักจากข้างบนชัวร์เลยใช่ไหม นั่นแน่ จิ๋งแจ๋วว่ะ เอ๊ะ เสียงใครอะ นี่มันประตูเหมือนแบบ ห้องครัว ว่าแน่เลย ประตูแบบเนี้ย เหมือนอยู่ใน เฮ้ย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  เรือเอียงเรือเอียง อ๋อไม่ใช่ มันบอกเขาบอกใบ้เราว่า ดันเราสิ เราจะพานายขึ้นไปข้างบนนะ เหมือนเสียงใครกำลังแบบ ซอยเนื้ออยู่ เสียงซอยเนื้อหรือแบบเสียงเครื่องซักผ้ากำลังปั่นอยู่ จูดจูดจูด เฮ้ย ได้แล้วแหละ เอ้า